หลายคนน่าจะเคยฝันอยากมีร้านค้าปลีกเป็นของตัวเองใช่ไหมครับ ภาพในหัวนี่มาเต็มเลย แต่พอมาเจอเรื่องจริง เรื่องเอกสาร เรื่องข้อกฎหมายต่างๆ โอ้โห อาจจะถอดใจกันไปเลยก็ได้ ไม่ต้องห่วงครับ วันนี้เราจะมาคลี่เรื่องที่ดูเหมือนจะปวดหัวพวกนี้ ให้กลายเป็นแผนที่ที่ดูง่ายๆ ชัดๆ เลย โดยเราจะตามติดการเดินทางของร้านค้าสมมติร้านหนึ่งไปด้วยกัน ตั้งแต่จุดเริ่มต้น จนเปิดร้านได้จริง ๆ เลยครับ
เอาละครับ นี่คือภาพรวมทั้งหมดที่เราจะคุยกันวันนี้นะครับ เริ่มตั้งแต่การปั้นไอเดียให้กลายเป็นบริษัทจริง ๆ ต่อด้วยเรื่องใบอนุญาตสินค้าควบคุมต่างๆ แล้วก็ไปดูกฎเฉพาะทางอย่างเรื่องการขายยา จากนั้นก็มาดูเรื่องสำคัญอย่างการเป็นนายจ้าง และดูแลลูกจ้าง และแน่นอนปิดท้ายด้วยเรื่องภาษีธุรกิจที่หนีไม่พ้นครับ
มาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันเลย เพื่อให้เห็นภาพชัดๆนะครับ เราจะสมมุติตัวละครเอกของเราขึ้นมาตัวหนึ่งก็คือร้านจุกจิกช็อปนี่แหละครับ ที่จะมาเป็นไกด์พาเราไปดูทุกขั้นตอนแบบละเอียดเลย มาทำความรู้จักร้านจุกจิกช็อปของเรากันหน่อยครับ ร้านนี้เนี่ยเป็นร้านขายของชำไซส์ใหญ่เลยนะ อยู่ที่อำเภอโนนสูงโคราช เขาจดทะเบียนเป็นบริษัทจำกัด มีทุนจดทะเบียน 2 ล้านบาท แต่ตัวเลขที่อยากให้จำไว้ดีๆเลยก็คือ รายได้ที่คาดการไว้ที่2ล้าน5แสนบาทต่อปี เดี๋ยวคอยดูนะครับว่าตัวเลขนี้จะกลับมามีความสำคัญมากๆเลยในช่วงท้ายๆ
พอจดทะเบียนบริษัทเรียบร้อยปุ๊บ สเต็ปต่อไปที่สำคัญมากๆเลยก็คือ การจัดการเรื่องสินค้าบนชั้นวางครับ โดยเฉพาะสินค้าบางอย่างที่กฎหมายเขาควบคุมเป็นพิเศษ มันต้องมีใบอนุญาตเฉพาะกิจครับ
คือของบางอย่างจะเอามาวางขายเฉยๆไม่ได้ครับ มันต้องมีเอกสารเพิ่ม ที่เจอกันบ่อยๆ ในร้านค้าปลีกทั่วไปเนี่ยก็จะมีอยู่ 3 ด่านหลักๆ นี่แหละครับ สุรา ยาสูบ แล้วก็ไพ่ ซึ่งต้องบอกว่าแต่ละอย่างเนี่ยต้องขอใบอนุญาตแยกกันเลยนะ เอาละครับ งั้นเรามาลุยด่านแรกกันเลย
เริ่มกันที่เหล้าเบียร์หรือสุราก่อนเลยนะครับ อันนี้ต้องไปขออนุญาตจากกรมสรรพสามิตนะครับ แล้วถ้าเกิดแอบขายโดยไม่มีใบอนุญาต เจอโทษปรับสูงสุด 2,000 บาท ก็ถือว่าเป็นบทเรียนแรกเบาๆ ที่บอกเราว่า เออทำมันถูกต้องตั้งแต่แรกดีกว่านะ
มาต่อกันที่ยาสูบครับ ตรงนี้มีจุดน่าสนใจอยู่อย่างหนึ่งคือ ค่าธรรมเนียมรายปีเนี่ยมันไม่เท่ากัน มันขึ้นอยู่กับว่าร้านของเราจดทะเบียนแวตหรือเปล่า ถ้าจดแวตก็จ่าย 500 บาทต่อปี แต่ถ้าไม่ได้จดก็จ่ายแค่ 100 บาทต่อปี ดูเหมือนต่างกันไม่เยอะใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อน เรื่องที่ต้องระวังจริง ๆ คือ ค่าปรับต่างหากละครับ
เพราะว่าถ้าเป็นยาสูบเนี่ยนะ โทษปรับมันโดดขึ้นไปสูงกว่าสุราเยอะเลย คือปรับได้สูงสุดถึง 5,000 บาท โอ้ นี่เป็นสัญญาณที่ชัดเจนเลยนะครับว่าทางการเขาซีเรียสกับการควบคุมยาสูบมากเป็นพิเศษ และด่านสุดท้ายในหมวดนี้ก็คือไพ่ครับ
เรื่องค่าธรรมเนียมเนี่ยโครงสร้างเหมือนกับยาสูบเป๊ะเลยครับ คือขึ้นอยู่กับสถานะ VAT ของร้าน ถ้าจด VAT ก็500ไม่ได้จดก็ 100 บาทต่อปีจำง่ายๆเลย เอาละครับ ทีนี้เรามาถึงหมวดสินค้าที่น่าจะเรียกได้ว่ามีกฎระเบียบเข้มงวดที่สุดแล้ว นั่นก็คือการขายยาแผนปัจจุบันครับ เรื่องนี้ต้องบอกเลยว่าไม่มีการประนีประนอมใดๆทั้งสิ้น มันมีกฎเหล็กอยู่ 2 ข้อครับที่ห้ามแหกเด็ดขาด ข้อแรกต้องมีใบอนุญาตขายยาแผนปัจจุบัน หรือที่เขาเรียกกันว่าขอย1และข้อ 2 อันนี้สำคัญสุดๆเลย คือต้องมีเภสัชกรตัวจริง ที่มีใบอนุญาต คอยคุมร้านอยู่ตลอดเวลาที่เปิดทำการครับ แล้วเพื่อตอกย้ำให้ชัดนะครับ ตัวกฎหมายเขาเขียนขีดเส้นใต้ไว้เลยว่า ห้ามใครก็ตามที่ไม่ได้เป็นเภสัชกร มาใช้คำว่าเภสัชกร หรือทำอะไรก็ตามที่ทำให้คนอื่นเขาเข้าใจผิดว่าเป็น คือเรื่องนี้ซีเรียสมากจริง ๆ ครับ แล้วถ้าเกิดมีคนฝ่าฝืนขึ้นมาล่ะ บทลงโทษนี่สะท้อนความจริงจังของเรื่องนี้แบบเต็มๆเลยครับ ค่าปรับสูงสุดเนี่ย 10,000 บาท และยังอาจจะมีโทษจำคุกพ่วงมาด้วยนะ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องเอกสารแล้ว แต่มันคือเรื่องความปลอดภัยของคนซื้อยาโดยตรงเลย โอเคครับ พอเราจัดการเรื่องของบนชั้นวางเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็ได้เวลามาดูแลคนที่อยู่หลังเคาน์เตอร์กันบ้าง ใช่แล้วครับ พอเรามีธุรกิจก็เท่ากับว่าเรากลายเป็นนายจ้าง ซึ่งมันก็มาพร้อมกับความรับผิดชอบทางกฎหมายที่สำคัญมากๆครับ สเต็ปแรกสุดของการเป็นนายจ้างที่ถูกต้องตามกฎหมายเลยนะ คือการไปขึ้นทะเบียนนายจ้างกับสำนักงานประกันสังคม หรือสปสครับ พูดง่ายๆ มันก็เหมือนกับการไปบอกรัฐอย่างเป็นทางการว่า เฮ้ ตอนนี้เรามีทีมแล้วนะ แล้วเราก็พร้อมที่จะดูแลสวัสดิการของทีมงานผ่านกองทุนประกันสังคมแล้ว พอขึ้นทะเบียนเสร็จปุ๊บมันก็จะเกิดเป็น จะเรียกว่ากิจวัตรของนายจ้างก็ได้ครับ คือพอมีลูกจ้างใหม่เข้ามา เราต้องไปแจ้งชื่อเขาภายใน 30 วัน และที่สำคัญที่สุดเลย คือต้องนำส่งเงินสมทบทุกเดือน โดยมีdeadline ประจำคือวันที่ 15 ของเดือนถัดไปจำวันไว้ง่าย ๆ เลยครับ และแล้วเราก็เดินทางมาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วนะครับ ซึ่งเป็นส่วนที่เรียกได้ว่าเป็นหัวใจสำคัญเลย ที่จะทำให้ธุรกิจของเราไปต่อได้อย่างยั่งยืนและถูกต้อง แน่นอนครับ นั่นคือเรื่องของการจัดการภาษี ยังจำร้านจุกจิกช็อปของเราได้ไหมครับ ที่ตอนแรกเราบอกว่าเขาคาดว่าจะมีรายได้ปีละ2ล้าน5นี่แหละครับ ถึงเวลาที่ตัวเลขนั้นจะทำงานแล้ว เพราะตัวเลขมหัศจรรย์บนสไลด์นี้1ล้าน8แสนบาท มันคือเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดไว้ครับว่า ถ้าธุรกิจไหนมีรายได้เกิน 1.8 ล้านบาทต่อปีเมื่อไหร่ ก็ต้องไปจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มหรือ VAT ทันทีครับ แล้วพอเราจด VAT ปุ๊บ มันก็จะมีเอกสารตัวหนึ่งที่จะกลายมาเป็นเพื่อนซี้รายเดือนของเราเลย นั่นก็คือแบบภพ30 ครับ มันคือฟอร์มสรุปภาษีซื้อขายที่เราต้องยื่นให้กรมสรรพากรทุกเดือน แล้ว deadline ก็จำง่ายมาก คือวันที่ 15 ของเดือนถัดไป เหมือนกับประกันสังคมเป๊ะๆเลยครับ อีกหนึ่งเอกสารที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือใบ 50 ทวีครับ มองในมุมของเราที่เป็นนายจ้างนะ ใบนี้คือหลักฐานว่าเราได้หักภาษีณที่จ่ายจากเงินเดือนพนักงานไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ถ้ามองในมุมของพนักงาน ใบนี้คือเอกสารชิ้นสำคัญสุดๆ ที่เขาจะต้องเอาไปใช้ยื่นภาษีเงินได้ประจำปีของตัวเองครับ เรียกว่าสำคัญทั้งสองฝั่งเลย เอาละครับ และนี่ก็คือ checklist ฉบับสมบูรณ์ของการเปิดร้านค้าปลีก ไล่มาตั้งแต่จดทะเบียนบริษัท ขอใบอนุญาตสินค้าควบคุมต่างๆ ทำตามกฎการขายยาอย่างเคร่งครัด ทำหน้าที่นายจ้างให้ครบถ้วน ไปจนถึงการจัดการเรื่องภาษีให้เป๊ะ ถ้าเคลียร์ได้ครบทุกข้อนี้ก็บอกได้เลยว่า พร้อมเปิดร้านแบบสบายใจหายห่วงแล้วล่ะครับ ตอนนี้แผนที่ทั้งหมดก็อยู่ในมือของทุกคนแล้วนะครับ จะเห็นว่าขั้นตอนทางกฎหมายต่างๆ เนี่ย มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเลย มันมีสเต็ปที่ชัดเจน ดังนั้นคำถามสำคัญจริง ๆ อาจจะไม่ใช่ว่าพร้อมจะเริ่มหรือยัง แต่มันอาจจะเป็นธุรกิจในฝันที่เรากำลังจะสร้างเนี่ย มันจะเริ่มสร้างความเปลี่ยนแปลงอะไรดีๆ ให้กับคนอื่น เป็นสิ่งแรก